สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โกดังสามนะคะอ่าเป็น โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรามีสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ อ่าอยู่บนถนนเสรีไทยเช่นเดียวกันนะคะ ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ก่อนถึงแยกมีนบุรีนะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ มองเห็นได้ง่ายนะคะ เป็นโชว์รูมนะคะค่ะวันนี้พัดมีรถสวยๆอีกคันนะคะ สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะนะสำหรับลูกค้าหรือว่า พี่ พี เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะมาแนะนำนะคะ เป็น Toyota RevoRocco นะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวนี้เป็น สองจุด สี่ จี นะคะ เป็น สี่ ประตูค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะอ่าสำหรับใครนะคะมองหาอยู่นะคะ สวยๆนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หมื่นสี่พัน นะคะนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพดพาชมรอบๆรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่าไอ้เจ้า Rocco คันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running นะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ในชุดกรอบโคมไฟตัวเดียวกันนะคะ นะ ส่วนตัวกระจังหน้านะคะ จะได้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะข้างในเป็นสีดำนะคะ ตัวโลโก้อยู่ตรงกลางได้เป็นโครเมียมนะคะ หน้าหล่อๆสวยๆนะคะสำหรับตัว Rocco นะคะ มาพร้อมกับสปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์จากโรงงานเลยนะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นะบอกเลยว่า รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รถเข้ามาใหม่ๆนะคะ เอามาให้ชมกัน เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวยางและแม็กกันบ้างนะคะ แม็กนะคะจะเป็นแม็กจากโรงงานเลยนะคะสำหรับ Rocco จะได้เป็นลายเฉพาะของตัว Rocco เลยนะคะ ลายแม็กนะคะ ยางนะคะ สภาพยางบอกเลยว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังโละขี้โคลนอยู่เลยนะคะ ให้ดูสภาพ เดิมๆสภาพที่เข้ามายังไม่ได้สปานะคะ นะยางนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ยางใช้อีกได้ยาวนานเลยนะคะ ลูกค้า นะ ภายในนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โครงสร้างตรงภายในซุ้มล้อนะคะนะ เดี๋ยวพาไปชมในตัวกระจกมองข้างกันนะคะ กระจกมองข้างจะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เพิ่มขึ้นมาความปลอดภัยนะคะได้ตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าพับออโต้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะฟิล์มติดให้รอบคันแล้วนะคะมาพร้อมกับตัวกันสาดรอบคันเลยนะคะ ส่วนตัวมือเปิดเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะทั้งสี่บานประตูนะมาพร้อมกับชุดแต่งจากโรงงานนะเป็นตัวบันไดข้างนะคะ จากโรงงานนะคะได้มาเป็นสีดำนะคะคันนี้จะแต่งดำดุรอบคันเลยนะคะมาพร้อมกับคิ้ว ซุ้มล้อนะคะทั้งสี่ด้านแล้วนะคะมาพร้อมชุดแต่งหล่อๆของเฉพาะของ Rocco เลยนะคะ นะเดี๋ยวเรามาชมในตัว ด้านหลังกันนะคะด้านหลังนะคะตัวไฟนะคะ จะได้เป็นไฟ หลอดไส้ หลอดฮาโลเจนนั่นเองนะคะ นะให้ดูกัน คันนี้นะคะได้กล้องถอยหลังแล้วนะคะเนี่ยค่ะสภาพสวยๆเดิมๆตัวกันชนจะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะกันชนเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยววัดพาชมในส่วนของ ภายใน กันบ้างนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวกระบะนะคะเนี่ยค่ะสภาพกระบะนะคะ สวยๆนะคะมาพร้อมแม็กไลเนอร์มาพร้อมกับตัว roll bar นะคะมาดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เรามาดูในส่วน ด้านข้างของแผงประตูกันก่อนเลยนะคะนะคะฟังก์ชันปรับกระจกนะคะเป็นไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับจะได้ออโต้นะคะ กระจกมองข้างเป็นออโต้ไฟฟ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวพวงมาลัยกันนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะจะได้เป็น multifunction นะคะควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไมล์กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ไมล์นะคะอ่าไมล์คันนี้วิ่งแค่ สี่หมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะคะไมล์แสดงผลเป็นระบบดิจิตอลนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะคอนโซลหน้านะคะ ตัว Toyota นะคะเขาจะติด นาฬิกามาจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับจอเครื่องเล่นนะคะเป็นระบบ Android นะคะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะขนาด แปดจุดห้า นิ้วแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ ให้ดูกันนะคะ สภาพคอนโซลสวยๆนะคะ ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพคือแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าปรับสภาพสปามาแล้วสวยกว่านี้นะคะ เกียร์นะคะสำหรับเกียร์จะได้เป็นเกียร์ manual นะคะหก speed แล้วนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ เบาะนะคะจะได้เป็นตัว เบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังสีดำเบาะสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยยับเลยนะคะอ่าฝั่งคนขับจะได้เป็น เบาะไฟฟ้าแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ สภาพห้องโดยสารข้างหลังนะคะ ว่าเป็นไงนะให้ดูเออสภาพสวยๆนะคะ สภาพ ไม่มีรอยยับรอยขาดเลยนะคะอ่า ได้แอร์หลังด้วยนะคะ เราดู หลังคาข้างบนกันค่ะ สภาพหลังคาข้างบนนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะนะคะให้ดูกัน เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ มาดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ เราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องกันนี้มาดูกันเลยนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยอะไม่มีรอยสนิมนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ รักษาได้ดีสะอาดสะอ้านเลยนะคะน็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ สภาพเดิมๆนะคะนะตัว ฝาเครื่องก็เช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่มีการเปิดเลยนะคะ ยังไม่มีการขยับของตัวน็อตเลยนะคะนะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของคานกันนะคะ คานแท้คานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันค่ะ นะคานเดิมๆแท้ๆนะคะมอกจากโรงงานนะคะแผ่นเพจนะคะ จากโรงงานนะคะ ในส่วนของคานนะคะ เรามาดูกันน็อตทุกตัวนะคะ ยังไม่มีการขยับรอย มาร์กรอยเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นนะคะ น็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ บอกเลยว่า รถทุกคันนะคะ เราคัดสรรนะคะ เกรด A คุณภาพมาไว้รอคุณลูกค้านะคะนะในส่วนของฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ให้ดูในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ ให้ดูนะคะ ส่วนของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะเนี่ยค่ะ จะมีตัว แบรนด์ของ Toyota นะคะ ตีลง ตรงที่ฝากระโปรงเลยนะคะนะถ้าฝากระโปรงเปลี่ยนมาจะไม่มีนะคะนะเดี๋ยวให้ชมรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะคะ จากโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ชมกันเลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะนี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการแกะการไข พุกทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ ให้ชมกันนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะ พาชมรอบๆคันภายในภายในห้องเครื่องแล้วนะคะสำหรับเจ้า Toyota RevoRocco Prerunner สี่ ประตูนะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะค่ะย้ำราคาอีกทีนะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะค่ะ หรือ ลูกค้าอยากชมรถตัวจริง อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเรามี สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่ หนึ่ง ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง ค่ะ ส่วนสาขาที่ สอง นะคะ ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ก่อนถึงแยกมีนบุรีนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์นะคะ ค่ะวันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ